สวัสดีจ้า พี่น้องทุกคนจ้า วันนี้พามาดูข้าวเจ้าของบ้านสวนลุงมนจ้า เราตากไว้แล้วเนาะ นี่เป็นข้าวเจ้าที่ตากมาสี่แดดจ้า ฟังเสียงนะจ้า เสียงก็จะกรอบๆ แล้ว เราก็จะเริ่มเก็บกันได้แล้วจ้ะ ก็จะทำการเตรียมเก็บจ้า
เขาจะมาเฮ็ดให้ ข้าวขึ้นเล้า
เด้
สอบละ 10 บาท บ่ต้องไปจับไปบายนำเขา เพราะเผื่อเขาจะลากขึ้นมาเล้าเอง เขาจะเอารถเขา เขาบักโจ เขาบักดี บักเกม
โอ้ สอบละ 10 บาท
เด็กน้อยมันสิไปหาของมันเอง มันก็สิมามัดเพียงว่าตะ
เขียนชื่อใช่ไหม แล้วก็เขียนเป็นข้าว จ้า ก็สำบายอยู่ปูแบบนั้นนะ แล้วก็เขียนมะลิ เพราะว่านี่เอาข้าวมะลิขึ้นก่อนใช่ไหม มะลิ 105 ปี 63 แล้วก็จะได้รู้ว่าเป็นปีไหน อันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะไปกรอกข้าวขึ้นยุ้งนะจ๊ะ ก็จะมีกระสอบใส่ข้าวจ้า ที่เราเขียนชื่อไว้เมื่อสักครู่แล้วเนาะ แล้วก็มีบุ้งกี๋ มีที่ตักข้าว มีกระถางจ้ะ ตัวนี้ตัวสำคัญเลยคือ ขาตั้งกรอกข้าวนะจ๊ะ นี่คือเป็นขาเหล็กแบบนี้เนาะ แล้วก็เสบียงอาหารจ้ะ ไปให้เขากินเนาะ มีขนมดอกจอก มีน้ำแข็ง มีน้ำ มีแก้ว วันนี้ก็จะเป็นการกรอกข้าวเจ้าก่อนนะจ๊ะ กรอกข้าวเจ้าก่อน นี่ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถไว้เลยจ้า ตอกข้าวจ้ะ ตอกข้าว ตอกข้าวเอาไปมัด แช่น้ำก่อน ปีที่แล้วน้าทำสองคนนั่นได้ 110 กระสอบหรือ 101 กระสอบเนี่ย น้าไม่แน่ใจ เออ รวมกัน
โอ้ ปีนี้ต้องได้หลายกว่า
อันนี้แต่ข้าวเจ้า แต่ว่าน้าไม่รู้จิได้เท่าไหร่ น้ากะไม่เป็นนะนี่ อันนี้ข้าวเจ้า ปีกายนั่น น้ำมันไม่พอ ไม่พอเด้นะ
บ่มีผู้ใดคิดว่าสิได้กินข้าวจักคน
เออ น้าก็ถือว่าน้าได้หลายแล้วนะ ปีกายน่ะ บัดที่นี่ปีนี้เนี่ย น้าวนไปหว่านนาตม ก็จักจิได้หลายบ่หลายนะ แต่ว่ามันก็เป็นหมากดีอยู่ ข้าวเจ้า เม็ดมันก็เสียงดังอยู่ดอกเนาะ เสียงดังแบบนี้เนาะ ได้อยู่ดอกเนาะ